คืนหนึ่ง เด็กสาวคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจ แต่สิ่งที่เธอบอกทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนถึงกับนิ่งเงียบ เธอบอกให้มาช่วย จับพ่อของเธอเอง แต่เพราะอะไร เพราะความกลัว หรือเพราะความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ คืนนี้คุณจะได้รู้ว่า เหตุผลที่ลูกสาวคนหนึ่งต้องแจ้งจับพ่อของตัวเอง มันไม่ได้เกิดจากความเกลียด แต่มาจากสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ในบ้านของเธอเอง กลางคืนเงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า เสียงกรอบแกรบของพื้นไม้ดังขึ้นในความมืด มินตรานั่งกอดเข่าบนเตียง แสงไฟจากหลอดนีออนหน้าบ้านกระพริบเบาๆ เธอได้ยินเสียงพ่อเดินกลับเข้าบ้าน เสียงรองเท้าหนังขูดกับพื้นไม้ กลิ่นเหล้าแรงลอยมาตามลม หัวใจของมินตราเต้นแรง ทุกครั้งที่พ่อกลับบ้านในสภาพแบบนี้ มันไม่เคยจบลงด้วยดี เธอได้ยินเสียงถ้วยชามตกแตก เสียงพ่อบ่นพึมพำเสียงต่ำ เสียงของแม่เงียบสนิท มินตราเปิดประตูแง้มออก แสงไฟในครัวส่องให้เห็นเงาชายคนหนึ่งยืนถือมีด มือของเขาสั่น มีดสะท้อนแสงสีส้มของหลอดไฟ แม่ยืนพิงผนังดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงพ่อหัวเราะเบาๆอย่างบ้าคลั่ง มินตรากลืนน้ำลายลงคอ เธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหวของพ่อ เหมือนจะระเบิดได้ทุกเมื่อ เธอค่อยๆถอยกลับเข้าห้อง แต่พื้นไม้ใต้เท้ากลับส่งเสียงเอียดดังขึ้น เสียงเงียบไปชั่วขณะ พ่อหันขวับมาทางเสียงนั้น มินตรา เสียงตะโกนดังก้อง เธอสะดุ้งสุดตัว ร่างของพ่อเดินเข้ามาช้าๆ มีดในมือยังอยู่ กลิ่นเหล้าแรงจนแทบหายใจไม่ออก มินตราถอยหลังจนติดกำแพง ดวงตาของพ่อแดงก่ำ ทำไมไม่เชื่อฟัง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ มือของเขายกขึ้น มินตรากรีดร้อง วิ่งผ่านประตูออกนอกบ้าน ฝนเริ่มตก ถนนเปียกลื่นและเย็นเฉียบ เธอวิ่งทั้งน้ำตา มือถือในกระเป๋าสั่นอยู่ในมือ เธอกดเบอร์ตำรวจ เสียงปลายสายตอบรับ มินตราสะอื้นแทบพูดไม่ออก ช่วยด้วยค่ะ พ่อฉัน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นไกลๆ เธอหันกลับมามองบ้าน ไฟในบ้านยังเปิดอยู่ เงาในหน้าต่างยังคงขยับ เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ในใจของมินตรา กลับไม่รู้เลยว่าเมื่อทุกอย่างเงียบลง เธอจะได้เห็นอะไรอีกในบ้านหลังนั้น แสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบสะท้อนกับผนังบ้าน เสียงฝีเท้าของตำรวจวิ่งผ่านน้ำฝนดังชัดในความมืด มินตรายืนตัวสั่นมือเย็นเฉียบ สายตาจับจ้องไปที่ประตูบ้านที่ยังเปิดอ้าอยู่ เสียงวิทยุตำรวจดังขาดขาดหายหาย หน่วยหนึ่งรายงานสถานการณ์ เธอกลืนน้ำลายลงคอ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เจ้าหน้าที่สองนายค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน ไฟในห้องครัวส่องให้เห็นรอยเลือดที่กระจายบนพื้น จานชามแตกกระจาย เก้าอี้ล้มคว่ำอยู่ตรงมุมโต๊ะ มินตรายกมือปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงหนึ่งดังออกมาจากในห้องครัว อย่าเข้าใกล้ เป็นเสียงของพ่อ เจ้าหน้าที่หยุดชะงัก มือจับไฟฉายแน่น แสงไฟกวาดผ่านพื้นจนถึงเงาร่างหนึ่งที่นั่งพิงผนัง มือของเขายังถือมีดอยู่ เลือดไหลจากแขนจนเปื้อนเสื้อ วางมีดลงครับ เสียงตำรวจตะโกนเตือน แต่พ่อของมินตราเพียงหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นแห้งแล้งและสั่น เหมือนคนที่หมดแรงจะควบคุมตัวเอง มินตรายืนมองจากหน้าประตู ขาแทบไม่มีแรง ในใจของเธอเต็มไปด้วยภาพในอดีต คืนที่พ่อกลับมาพร้อมกลิ่นเหล้า คืนที่แม่ร้องไห้ในห้องน้ำ และเธอทำได้แค่ปิดหูตัวเอง เสียงพ่อเริ่มดังขึ้น ลูกสาวฉันแจ้งตำรวจจับพ่อของตัวเองงั้นเหรอ เขาเงยหน้าขึ้น สายตาคมและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะอะไร เธอคิดว่าพ่อเลวขนาดนั้นเลยหรือ มินตราสะอึก น้ำตาเอ่อจนมองไม่ชัด หนูแค่ อยากให้แม่ปลอดภัย เสียงเธอสั่นจนแทบขาดใจ พ่อค่อยๆลดมีดลง มือสั่นเทา เขามองไปที่แม่ซึ่งนั่งกุมแผลอยู่ตรงมุมห้อง สายตาของเขาเปลี่ยนไป จากความโกรธกลายเป็นความว่างเปล่า ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ เสียงคลิกของกุญแจมือดังในความเงียบ พ่อยอมให้จับโดยไม่ขัดขืน เขาหันมามองมินตราอีกครั้ง เธอทำถูกแล้ว เขาพูดเบาๆ แต่บางอย่าง มันสายไปแล้ว มินตราทรุดลงกับพื้น เสียงฝนข้างนอกตกหนักขึ้น ทุกอย่างดูช้าลงเหมือนอยู่ในความฝัน กลิ่นเลือดกลิ่นเหล้าและกลิ่นฝน ผสมกันในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก เธอหันไปมองแม่ แม่พยายามยิ้มให้ แต่รอยช้ำบนใบหน้ายังชัดเจน มินตรารู้สึกเหมือนหัวใจแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เพราะแม้คืนนี้ทุกอย่างจะจบลง แต่เธอรู้ดีว่า ไม่มีวันไหนที่บ้านหลังนี้จะกลับมาเหมือนเดิมอีก ตำรวจพาพ่อออกไปทางประตู แสงไฟจากรถสะท้อนกับพื้นเปียก มินตรายืนมองร่างนั้นหายไปในความมืด ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งบ้าน เหลือเพียงเสียงฝนตกที่ยังไม่ยอมหยุด เธอก้มหน้ามองมีดที่ตกอยู่บนพื้น เลือดยังติดอยู่ที่คมมีด ในหัวของเธอมีเพียงคำถามเดียว ว่าทั้งหมดนี้ เริ่มจากอะไร และเพราะอะไร ลูกสาวถึงต้องแจ้งตำรวจจับพ่อตัวเอง มินตรายืนอยู่ตรงนั้นนาน เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาอย่างต่อเนื่อง ทุกหยดเหมือนเสียงสะท้อนของหัวใจที่แตกสลาย เธอกับพริบตาช้าๆน้ำตาไหลรวมกับน้ำฝน โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดนิ่ง แม่เดินเข้ามาช้าๆ มือสั่นขาอ่อนแรง เธอโอบลูกสาวไว้แน่น ไม่เป็นไรแล้วลูกเสียงของแม่เบาและแหบแห้ง แต่มินตรารู้ดีว่ามันไม่เป็นไรเลย กลิ่นเหล็กจากเลือดยังคงลอยอยู่ในอากาศ แสงไฟในครัวส่องให้เห็นรอยเลือดบนพื้นไม้ รอยเท้าของพ่อยังคงชัดเจน เหมือนทิ้งร่องรอยของความโกรธไว้ไม่จาง มินตราหายใจเข้าเต็มปอดแต่กลับรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เธอหันไปมองเก้าอี้ที่พัง โต๊ะอาหารที่เคยใช้ทานข้าวพร้อมกัน วันนี้กลับเต็มไปด้วยเศษแก้วและความทรงจำที่แหลกละเอียด ทุกมุมของบ้านยังคงมีเสียงสะท้อนจากอดีต เสียงหัวเราะของพ่อในวันที่ยังอบอุ่น เสียงแม่ร้องเพลงเบาๆตอนทำกับข้าว เสียงของเธอเองที่เคยหัวเราะในอ้อมแขนของพ่อ มินตรายกมือขึ้นปิดหู พยายามไล่ความทรงจำนั้นออกไป แต่ยิ่งพยายามเสียงพวกนั้นยิ่งดังขึ้น ดังจนรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิด แม่จับบ่าของเธอแน่น ลูกต้องเข้มแข็งนะ เสียงนั้นสั่นเครือแต่มั่นคง มินตราพยักหน้าแต่ในใจกลับว่างเปล่า เธอรู้สึกเหมือนเด็กน้อยที่หลงทางในความมืด เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาที เจ้าหน้าที่เดินกลับเข้ามาในบ้าน หนึ่งในนั้นถือสมุดบันทึกไว้ในมือ เขามองมินตราด้วยสายตาเห็นใจ เราต้องสอบถามบางเรื่องนะครับ มินตราพยักหน้า มือยังเย็นเฉียบ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ที่ยังเหลือสภาพพอใช้ได้ เสียงปากกาขีดเขียนดังขึ้นเบาๆ คำถามเริ่มต้นด้วยสิ่งพื้นฐาน แต่แต่ละคำถามกลับเหมือนมีดคมตัดผ่านใจเธอ เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยไหมครับ เธอก้มหน้าไม่กล้ามองตาใคร บ่อยคะ ตั้งแต่หนูยังเด็ก เสียงเธอสั่นเหมือนสายฝนที่ตกกระทบกระจก เจ้าหน้าที่เงียบไป เขาเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วจดบางอย่างลงในสมุด คืนนี้คุณแม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ส่วนคุณ อยากให้มีคนไปอยู่ด้วยไหม มินตราส่ายหน้า เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจากรถตำรวจที่ค่อยๆห่างออกไป ทำให้เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนั้น ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เมื่อทุกอย่างเงียบลง บ้านหลังนั้นกลับรู้สึกเย็นเยียบ เหมือนบ้านที่ไม่มีชีวิต กลิ่นฝนคละคลุ้งไปทั่ว เสียงหยดน้ำจากชายคาดังเป็นจังหวะ แต่ทุกเสียงกลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง มินตราเดินไปหยุดที่ห้องพ่อ ประตูยังแง้มอยู่ เธอผลักมันเบาๆ ในห้องนั้นยังมีเสื้อผ้าเก่า ขวดเหล้าที่เปิดค้างไว้บนโต๊ะ และรูปถ่ายของครอบครัว รูปที่พ่อยิ้มกว้างอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขน เธอหยิบรูปนั้นขึ้นมา นิ้วมือสั่นจนภาพหล่นลงพื้น กระจกกรอบรูปแตกออก รอยร้าวบนรูปเหมือนรอยแผลในใจของเธอ ทำไมพ่อถึงกลายเป็นแบบนี้ เธอพึมพำเบาๆ ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดินเปียกจากฝนยังคงลอยมา เธอรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังกำลังร้องไห้ไปพร้อมกับเธอ ในความเงียบงันนั้น โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง ข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้น อย่าคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว หัวใจของมินตราเต้นแรงอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นมองไปทางหน้าต่าง ในเงามืดนอกบ้าน เหมือนมีบางสิ่งกำลังมองเธออยู่ ลมหายใจของมินตราหยุดลงชั่วขณะ ปลายนิ้วที่ถือโทรศัพท์เย็นเฉียบ ดวงตาเบิกกว้างมองจอที่ยังคงแสดงข้อความนั้น อย่าคิดว่าทุกอย่างจบแล้วคำพูดสั้นๆที่เหมือนมีเสียงสะท้อนในหัว เธอค่อยๆหันไปมองนอกหน้าต่าง สายฝนยังตกหนัก แสงฟ้าแลบวาบขึ้นทำให้เธอเห็นเงาดำบางอย่าง มันขยับช้าๆหลังต้นมะม่วงหน้าบ้าน ราวกับมีคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ มินตราถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียง มือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น เธอพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งผากเหมือนมีอะไรขวางอยู่ เสียงประตูบ้านลั่นเอียดเบาๆ เธอหันขวับ แสงไฟในห้องนั่งเล่นสั่นไหวเหมือนจะดับ เงาของอะไรบางอย่างทอดยาวบนพื้น ยาวจนเกือบถึงปลายเท้าของเธอ มินตราเดินถอยไปชิดผนัง เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นภาพลวงตา แต่เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้ทุกเหตุผลหายไปจากหัว เธอก้มลงมองโทรศัพท์อีกครั้ง พิมพ์ข้อความอย่างรีบร้อน ใคร แต่ยังไม่ทันกดส่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านหลัง เกาะเกาะเกาะสามครั้งชัดเจนหนักแน่น มินตราแข็งทื่อไม่กล้าขยับ เสียงฝนข้างนอกเหมือนหายไปชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นถี่ เธอสูดลมหายใจลึก เดินเข้าไปใกล้ประตูทีละก้าว มือสั่นขณะจับลูกบิด เธอค่อยๆหมุนมันอย่างช้า เสียงคลิกดังขึ้น ประตูเปิดออกทีละน้อย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงความมืดและกลิ่นฝนเย็นเฉียบ แต่บนพื้นหน้าประตู มีซองสีน้ำตาลเปียกฝนวางอยู่ มินตราก้มลงหยิบขึ้นมา ปลายนิ้วสัมผัสกับกระดาษเย็นชื้น เธอเปิดดูช้าๆ ข้างในมีรูปถ่ายหนึ่งใบ เป็นรูปของเธอ ยืนอยู่ในห้องครัวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอจำได้ดีว่าตอนนั้นมีเพียงเธอกับแม่ ไม่มีใครถือกล้องไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่ในรูปนั้น ตรงมุมภาพมีเงาดำของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่หลังประตูห้องครัว มินตราหายใจถี่ มือที่ถือรูปเริ่มสั่นแรง เธอมองไปรอบๆห้อง ทุกเงามืดดูเหมือนจะขยับ เหมือนบางอย่างยังอยู่ในบ้านนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมที่ส่งข้อความเมื่อครู่ เธอกดรับด้วยมือสั่นเทา ไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงหายใจช้าๆ ลึกหนักและใกล้เกินไป พอ เสียงเธอสั่นจนแทบไม่ออกจากลำคอ แต่ปลายสายกลับหัวเราะเบาๆ ลูกจำเสียงพ่อไม่ได้แล้วเหรอ เสียงนั้นไม่ใช่ของพ่อ แต่มันคล้าย จนหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มินตราโยนโทรศัพท์ทิ้ง เสียงมันตกกระแทกพื้นแตก เธอวิ่งขึ้นบันไดอย่างไร้ทิศทาง ประตูห้องนอนเปิดกว้าง แสงไฟกระพริบสลับมืด เธอปิดประตูทันที ดึงโต๊ะเล็กมาขวาง แต่ไม่นาน เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นล่าง ช้าหนักและต่อเนื่อง ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินขึ้นบันไดทีละขั้น มินตราน้ำตาไหลพราก เธอหยิบมีดทำครัวที่ซ่อนไว้ใต้หมอน เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใครอยู่ตรงนั้น เธอตะโกนสุดเสียง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจ อยู่หลังประตู เธอกำมีดแน่น มือสั่นจนปลายมีดสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ไม้ที่ขวางอยู่สั่นสะเทือน เปิดสิลูก เสียงนั้นพูดเบาๆ พ่ออยากคุยด้วย มินตราชะงัก หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เพราะเสียงนั้น มันเป็นเสียงของพ่อจริงๆ ทั้งน้ำเสียงทั้งจังหวะลมหายใจ แต่เธอรู้ดีว่าพ่อของเธอ ถูกพาออกไปแล้วในรถตำรวจเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เสียงเคาะประตูเงียบลงทันที ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งบ้าน มินตรายืนนิ่งมือยังถือมีดแน่น เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอกลั้นหายใจ เงี่ยหูฟังอีกครั้ง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงลมหายใจ มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มเบาลง มินตราค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง เธอมองออกไปในความมืด แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายฉายให้เห็นลานหน้าบ้าน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเงาไม่มีคน เธอค่อยๆวางมีดลงบนโต๊ะ มือยังสั่น น้ำตาเริ่มไหลช้าๆ ความกลัวที่กดทับในใจเริ่มคลายลง แทนที่ด้วยความว่างเปล่าและความเศร้า เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องในห้องดังขึ้น เครื่องที่เจ้าหน้าที่ลืมไว้ตอนสอบสวน หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมข้อความใหม่ คนร้ายถูกควบคุมตัวได้แล้ว มินตรามองข้อความนั้นนิ่ง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจที่สั่นมาตลอดทั้งคืน ค่อยๆสงบลง เธอนั่งลงบนเตียง มองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนหยุดตก แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มส่องผ่านกลีบเมฆสีเทา ความมืดที่ปกคลุมบ้านมาทั้งคืนค่อยๆจางหาย เสียงนกร้องแผ่วเบาจากต้นไม้หน้าบ้าน กลิ่นดินหลังฝนหอมเย็นในอากาศ เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกปลอดภัย แต่ในใจลึกๆ เธอก็รู้ดีว่า บาดแผลบางอย่างไม่มีวันหาย ความทรงจำของคืนนั้น จะอยู่กับเธอตลอดไป มินตราลุกขึ้นเดินไปปิดประตูห้องอย่างเบา แสงเช้าสาดเข้ามาทั่วพื้นไม้ เธอหันมามองรูปครอบครัวที่แตก เก็บมันขึ้นมาอย่างทนุถนอม และวางไว้ข้างหน้าต่าง เสียงของแม่ดังมาจากชั้นล่าง มินตรา ลงมากินข้าวเถอะลูก เธอยิ้มบางๆ เสียงนั้นอ่อนโยนและอบอุ่นกว่าที่เคย มินตราหันไปมองรูปถ่ายอีกครั้ง สายตาเธอนุ่มนวลขึ้น ลาก่อนนะพ่อ เธอพูดแผ่วเบา ก่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้อง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านกระจกแตกเป็นเส้น เหมือนแสงใหม่ของชีวิต บ้านที่เคยเย็นเฉียบค่อยๆอุ่นขึ้น และในความเงียบของเช้าวันนั้น เสียงฝนเมื่อคืน ก็กลายเป็นเพียงเสียงของอดีต